และจากโอเวโลไปต่อกันที่เอเชียคอนเน็กผู้แฟนข่าวสไตล์เอเชียค่ะ
เป็นไง
ตอนนี้นะคะซานตาคลอสแวะมาเยี่ยมด้วยค่ะ ไปที่รายงานจากสถานีโทรทัศน์
ปาร์ตี้คริสต์มาสให้เด็กน้อย แก๊งหกแสบ เด็กซ่า ไหนดูซิมีขนมอะไรมั่ง มีขนมอะไรปาร์ตี้มั่ง มีพิซซ่าหมาน้อย นี่เป็นพิซซ่าทำให้น้องหมาโดยเฉพาะเลย ของน้องหมา คนไม่เกี่ยวครับ
ไปเร็วเร็วเร็วมา
เอาแล้วปาร์ตี้กันพวกเรา หมูปิ้ง น้ำหวา
อ่ะ
น ตาเอียอยู่ไหน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนโอ้โหลำซำไปก่อนใครเลยอ้าวป๊าป๊าหมูปิ้งป๊าป๊าหมูปิ้ง
อ่ะหมูปิ้ง
เร็ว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 ป๊าป๊าเรียกแล้ว
อ่ะหวานอ่ะ
น้ำหวาน อ่างเปา โอ้พิซซ่า โอ้พิซซ่า6 ชิ้นพอดีเลย เอาไปซ่อนกันหมดแล้ว ได้กันไป อีกหนึ่งชิ้น
ใส่หวานไม่ชอบ
น้ำหวานหมูปิ้งน้ำหวานไม่ชอบเหรอ พิซซ่านะ เร็วหมดแล้วเย้เก่งมากไปเลยอ้าวไม่เอาเหรอ นางอ้วนเอาสิ หมูปิ้งได้พิซซ่าไปแล้วหนึ่งชิ้น จัดใหญ่เลย อร่อยไหมครับหมูปิ้ง ถูกใจไหม ปาร์ตี้คริสต์มาสให้เด็กน้อย
เปาชอบใช้ใหญ่
<laughs> ไหนดูอังเปาซิอังเปาชอบหรือเปล่า อร่อยไหมคะอังเปา สาวน้อย อร่อยสิ เปา พูดมั่งสิ พูดสิ พูดมั่งก็ได้ อันนี้ใครอันนี้ลำซำเหรอ น้องลำซำอร่อยไหม ไหนดูซิอร่อยหรือเปล่า จิ๊กกู้ลำซำผมยาวแล้วครับโอ้ นี่คือพิซซ่า น้องหมาโดยเฉพาะพิซซ่าของน้องหมา ไหนล่ะ ไหนดูของเป๋าตุงซิเป๋าตุงก็มาเป๋าตุงก็ได้ไปกินแล้วเรียบร้อย คนละหนึ่งชิ้น อร่อยไหมครับพ็อปปิ้ง แตะเอียแตะเอียเอามาซ่อนอยู่ในนี้ แตะเอียมาซ่อนกินอยู่ในนี้ แตะเอีย ทำไมเหรอหวงของเหรอ โอ้โห ซ่อนของกินอยู่ในชั้นนี่ ซ่อนของกินในชั้นวางของ แล้วแม่หวานล่ะแม่หวานทำไม แม่หวานไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอหมูอ้วน ไม่กินเหรอ สวัสดีค่ะ ขี้เหร่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอาบน้ำ ตาเอียอร่อยไหม จ๊ะเอ๋ อร่อยหรือเปล่าครับ ตาเอียครับ อูซ่อนใหญ่เลยอะ่ะเดี๋ยวซ่อนไปซ่อนมาก็ไม่ได้กินหรอก อร่อยไหม ทุกคน Merry Christmas หน่อย Merry Christmas โฮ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  bye bye.